สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานก่อนนะครับวันนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาหางัวงามครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ของสาวสวยครับวันนี้ผมขอมาในในหมู่บ้านลึกเลยเนาะจากนี่
ค่ะ
นี่เนาะจากถนนใหญ่ครับที่ว่าเป็นช้างเผือกในในป่าลึกแล้วกัน <laughs> เอาก่อนอื่นไปทักทายไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเลยครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตแนะนำตัวหนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ Dcr Farm ค่ะ หรือดวงใจฟาร์มค่ะ
ดวงใจฟาร์มหรือว่า ดี ซี Farm
Dcr ค่ะ
Dcr เนาะ Dcr Farm นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พิกัดตั้งอยู่ไสครับนี่
พิกัดตั้งอยู่บ้านโคกสูง ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อืมตำบลย่างอำเภอ
ค่ะ
บรบือจังหวัดมหาสารคามเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ของของมือวันของมื้อนี้เนาะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
มื้อนี้ก็ว่าได้งัวงามๆราคาเกษตรกรจับต้องได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอามาฝากพี่ฝากน้องเอาพี่เอ่อฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับบัดนี้
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามเจ็ด ห้าหนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ
ครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันบ่ครับ
เบอร์เดียวกันค่ะช่องทางการติดต่อกับเป็น
ไอ ดี ไลน์ก็มี เฟซ เฟซบุ๊กมีบ่ครับ
มีค่ะ เป็นเฟซของ Dcr Farm นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขึ้น ครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับเนาะมื้อนี้เอ่อเอิ้นชื่อเล่นว่าไงดีเนาะนี่
ค่ะ ดวงใจค่ะ
อ๋อคุณดวงใจเนาะเป็นพี่ดวงใจหรือน้องดวงใจดีก็บ่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณดวงใจเนาะ
ค่ะ
อ่าดวงใจฟาร์ม
ใช่ค่ะ
เอาตัวแรกให้แหกหมาน
ไอ้ภูหล่อค่ะ
ไอ้ผู้หล่อเอาสำหรับผู้ใดมองหาอนาคตครับ
จ้า ค่ะ
พ่อพันธุ์ครับพี่น้องอ่ะตัวนี้
ทรงดีทรงสวยค่ะ
เป็นลูกผู้ใดครับตัวนี้
เป็นลูกของอเมริกา เจ็ดเจ็ดเก้านะคะ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ใช่ค่ะใบหลอด
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุน้องขวบหนึ่งพอดีค่ะอายุสิบสองเดือนค่ะ
อายุขวบหนึ่งพอดีเนาะ อ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับอายุขวบหนึ่งพอดี
ค่ะ ค่ะ เม็ดสีดีค่ะตัวนี้
เม็ดสีครับแต่ว่าได้ได้อ่างไงเนาะตัวนี้เนาะ
อ่างไงค่ะ
หนังหนาครับพี่น้อง
ทรงดีค่ะหนอกไงค่ะ
อ้าวสีดีหนอกตั้งหลังตรง
ค่ะ หนอกตั้งหลังตรงค่ะ
อ่า ลำตัวยาวครับ
ค่ะ
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยสามห้าค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะเพราะว่าดวงใจสูงร้อยหกสิบห้าไหมคะ
อ๋อ
ก็จะประมาณหน้าอก
อ่าคุณดวงใจสูงร้อยหกสิบห้าเนาะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้สูงประมาณร้อย
สามสิบห้า
สามสิบห้าบวกครับพี่น้องเป็นลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าอายุหนึ่งปีพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ หนึ่งปีค่ะ
อ่าแข้งขาใหญ่
เอาไปเก็บไว้ค่ะ
ติดโบสเนาะ ติดโบสเนาะ
ค่ะมันมีหนาบุ้มดำขอคลิปขาดำอยู่ค่ะได้ได้เม็ดสีนะคะตรงนี้บ่ต้องกลัวค่ะให้ลูกแดงแน่นอนค่ะ
โอ้พี่น้องเอา ได้เม็ดสี ให้ลูกแดงแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาพี่น้องผู้ใดมองหาอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงตัวนี้ว่าน่าจะผิดหวัง
ค่ะ
ลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้ามีเอกสารใบหลอดนะครับตัวนี้
ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้แบ่งให้พี่น้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
ดวงใจเปิดไว้ที่สามหมื่นห้าพันบาทนะคะราคาย่อมเยาค่ะ
สามหมื่นหาหนึ่งตี
ค่ะ
ป้าพี่น้องอนาคตพอพันธุ์ตัวบักใหญ่เลยเด้ครับตัวนี้
มาเอาไปไว้ค่ะ
เอาเป็นว่าการต่อรองนี่คือต่อรองในทุกโต
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองในโตการส่งเป็นยังไงครับ
การส่งเราจะส่งฟรีร้อยกิโลนะคะ
ส่งฟรีพร้อมร้อยกิโลแรกพร้อมเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับอนาคตพอพันธุ์ตัวนี้แดงๆหนาๆแข้งขาใหญ่ๆผู้ใดต้องการพอพันธุ์พอคุ้มฝูงนะครับตัวนี้
ค่ะ พันธุกรรมสวยนะคะตัวนี้
อ่าพันธุกรรมดีหนังหนาๆสีก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะเม็ดสีดีค่ะ
สี เม็ดสีก็ไอ้คล้ายๆเม็ดมะขามเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะคล้ายเม็ดมะขาม
ออกสีเม็ดมะขามครับพี่น้องลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าอายุหนึ่งปี
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะแข้งขาไงเปิดไว้ราคาแค่สามหมื่นหาเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก
ต่อรองได้ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเนาะ
ค่ะ
ทุกโตเลย
ค่ะ
ทุกโตเลยเอาพี่น้องเอาผู้ใดมองหา อนาคตพอพันธุ์ครับหนังหนาๆย่นๆรอๆครับตัวนี้ สามหมื่นหานะครับเปิดตัวแรกอ่ะ รับประกันตำหนิมาตรฐานสากลเนาะ
รับประกันค่ะใช่ค่ะ
อ่าตัวที่สองครับผม
ตัวที่สองจะเป็นสายเท้าโบนนะคะจะเป็นวัวเอฟค่ะ
เอา เป็นวัว เอฟ หนึ่ง สายเทาโบ๊ทตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูก เค เอ็ม หกแปด ค่ะ
ลูก เค หกแปด ครับ
number สองหนึ่งเก้าค่ะ
เบอร์สองหนึ่งเก้า D อ่า ดี ซี Farm เนาะ
Dcr Farm ค่ะ
Dcr Farm ครับพี่น้องเอา
ตัวนี้สถานะส่งจดนะคะ
กำลังจดอยู่เนาะ
สถานะส่งจดแล้วค่ะกะได้ใบเพชรแน่นอนค่ะเท้า
อ๋อ
วัวทางฟาร์มเข้าไปค่ะ
ตัวตัวนี้ลูกผู้ใดวะครับ
ตัวนี้จะเป็น เค เอ็ม หกแปด ค่ะไว้สิบเอ็ดเดือนค่ะ
เค เอฟหกแปด สิบเอ็ด เดือน
ค่ะ
อ่าพี่น้องผู้ใดมองหาสายเข้าโบสครับลูกอ่า เค เอฟ หกแปด อายุสิบเอ็ด เดือน อ้าวหนังหนาๆย่นๆครับพันธุกรรมดีๆ
ค่ะ ท้ายสูงร้อยสามสิบสองค่ะ
สูงร้อยสามสิบสองเนาะ
ค่ะ
ถือว่า
เชื่องค่ะ
มาตรฐานเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องลูก
เขาหายเรียบร้อยค่ะ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อย
ค่ะ
หายเรียบร้อยครับ
บ่มีตำหนิค่ะรับประกันให้
ผมมีตำหนิเนาะ เดี๋ยว
ขอแข้งขอขาดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายพี่น้องเบิ้ง
ซี่โครงก็ดีค่ะ อ่ะลูก
โอ้ถ่ายหนานะครับพี่น้องถ่ายหนาครับ
หนาค่ะ
อ่าบดครบเครื่อง
ค่ะ
สูงประมาณร้อยสามสิบ
สองค่ะ
ร้อยสามสิบสองวัดเรียบร้อยครับตัวนี้
จ้าวัดเรียบร้อยค่ะ
เป็นลูก เค เอฟ
หกแปด
หกแปด อายุสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ
หนังหนาๆย่นๆโอ้งามดีเนาะ <laughs> ถึงงัวถึงคนครับพี่น้องเอา ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาไว้ที่สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
สามหมื่นห้าหนึ่งบ่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่พี่น้องเอาเปิดตัวคลิปแรกได้พี่น้องราคาเบาๆ
ราคาเบาๆค่ะ
สำหรับผู้ใดที่ต้องการอ่างัวเอฟครับงัวสายพัฒนานะครับนี่
ค่ะ
อ่ะ ตี เอฟ ให้เรียบร้อยครับเอฟหนึ่ง
เชื่องค่ะเชื่อง
ลูกของ เค เอฟ หกแปดสิบเอ็ดเดือน
หกแปดค่ะ
เปิดราคาไปที่ สามหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ รับประกันตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องเอาแข้งขาใหญ่ๆถ่ายหนาๆสูงร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
วัดเรียบร้อยครับตัวนี้
วัดเรียบร้อยค่ะ
อ่าสายเท่าโบดบ่ผิดหวังครับตัวนี้หนังหนาๆ
ค่ะ
อ่างามๆครับแข้งขานดีทุกมอง
ดีค่ะ เล็บก็สวยค่ะ
หนาๆครับพี่น้องเอาเล็บงาม
ค่ะ
สามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันค่ะ
ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกได้พี่น้องเอามาชมตัวจริงเลยพี่น้อง
ร้อยกิโลค่ะ ค่ะ
<laughs> มามาต่อกับเจ้าของเอาด้วยครับพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> โอ้ยผมปกติปกติผมกับบริไทยกับผู้สาวสี่ครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นอยู่ด้วยครับเนี่ยเอาสามหมื่นห้าครับพี่น้อง
สามหมื่นห้าค่ะ
ราคาต่อรองได้ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยโล
ค่ะ
อ่ะตัวที่สามครับผม
ตัวที่สามจะเป็น
ตัวที่สามนี่ลูกผู้ใดครับ
F เช่นกันค่ะ เป็นลูกของ เอ่อ ตัวนี้ ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก โอ้พอพันธุกรรมดีๆครับพี่น้องอ่ะพ่อพันธุ์ในตำนานเลยตัวนี้ได้ยักเดือนแล้วครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้จะ ตัวนี้กับไว้เดียวกันค่ะ สิบเอ็ด เดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือนเนาะหนังหนาๆตัวนี้ก็สูงประมาณร้อยสามสิบบวกขึ้นกัน
หนาค่ะ ร้อยสามสิบบวกค่ะตัวนี้
อ่ะหนังหนาๆย่น
ใช่ค่ะ
ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุสิบเอ็ดเดือนครับพี่น้อง
ค่ะพันธุกรรมดีค่ะ น้ำไตน้ำรางดีค่ะ
น้ำใต้น้ำล่างดี
ค่ะ
อ่ะถ่ายหนาบดครบเครื่องขึ้นกัน
โบทครบเครื่องค่ะ
อ่าเบอร์สองสองศูนย์เนาะ
สองสองศูนย์ค่ะ
ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องผู้ใดมองหาพันธุกรรมของ
ใช่ค่ะ
ซี วาย ว่าน่าจะผิดหวังครับตัวนี้อ่างไงหนาลึกครับกกหางใหญ่ๆอ่าหนังย้อยๆอ่าท้ายทางนี้ครับพี่น้องตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
หนังย้วยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ดวงใจเปิดไว้ที่สาม เอ้ย สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะขอโทษค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทเนาะตื่นตื่นเต้นครับพี่น้อง
ค่ะ <laughs>
อ่าสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าค่ะ
ลูกของ อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพันธุกรรมดีๆหนังหนาๆ
เงาหางง่ายๆค่ะ
อ่ะถ่ายถ่ายหนาแข้งขาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ หนังย้วยเลยค่ะ
อ่านี่ครับพี่น้อง
ลายเส้นเป็นขีดเป็นขีดเลยค่ะ
โอ
หนั้งหนังหนา
นี่ครับพี่น้องถ่ายมันจะหนานะครับตัวนี้
หนามาก
กกหางใหญ่ๆ
ค่ะ
อ่ะ
รับประกันตามนี้เช่นกันค่ะ
เครื่องดำเปื้อๆครับพี่น้องเอาหางเป็นพ่วงงามแข้งขาใหญ่ๆสูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
ค่ะ ค่ะ ร้อยสามสิบบวก
เปิดราคาไปที่
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยกิโลเนาะ
ค่ะ
อ่ะคือว่าราคาพอซื้อพอต่อครับพี่น้องเนี่ย
ค่ะ
เอาไปพัฒนาต่อยอดเอาอ่ะลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกได้ครับนี่สิบเอ็ดเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ สิบเอ็ด เดือนค่ะ
อ่าสิบเอ็ดเดือนเอาราคาต่อรองได้เอาตัวต่อไปเลยครับผม
ตัวต่อไปจะเป็น
ตัวต่อไป
โคแม่ลูกค่ะ
เป็นงัวแม่ลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาสำหรับท่านไหนที่มองหางัวแม่ลูกครับบัดนี้อ้าว แม่นี่เป็นสีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ
สีเม็ดข้าวเปลือกค่ะแต่ใจลูกเดทค่ะตัวนี้นะคะ
สีเม็ด โอ้ ลูกมันพี่น้องหนังย่วยมาแต่ไกลเลยพี่น้องนี่
สวยมาก <laughs> เป็น
แม่ งหมดอะ
เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนะคะ ตัวนี้
แลนมาแต่ละเทียพี่น้องหนังย่วยเลยครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ลูกเคฟสามหนึ่งจักเดือนครับ
เดือนเศษๆค่ะ จะเขาสองเดือนค่ะ
ป๊าดเดือนเศษเศษสี่เก้าสองเดือน
ค่ะ
เอาพี่น้อง ถือว่าส่งลูกเกินโตครับแม่นี่
<laughs> ค่ะ
เอาลูกแดงแดงย่นย่น
ทรงดีค่ะตัวนี้พันธุกรรมดีเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยค่ะ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยพร้อมเนาะ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยตัวนี้ลูก
ใช่ค่ะ
ลูกเคฟ
สามหนึ่งค่ะ
สามหนึ่ง
ค่ะ
สี่เข่าสองเดือน
จะเข้าสองเดือนแล้วค่ะ
โอ้ถือว่าทรงลูกดีแห้งครับตัวนี้
ค่ะทรงลูกดีค่ะ
เป็นลูกโตทีไรครับพ่อลูกบ่
เป็นลูกตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ค่ะ
หนังยุ่ยๆครับแม่กินหญ้ากินเก่งนี่
แต่วัว
อ่ะเอกสารใบหลอดมีนะครับ
วัวตัวนี้อนาคตไกลค่ะ เอกสารใบหลอดครบค่ะ
อ่านี่นะครับเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
คลอดวันที่ ยี่สิบห้ามีนา
จ้ะ
ค่ะยี่สิบห้าพฤษภาคมสองเดือนพอดี
จ้ะ
นี่พี่น้องหนังหนาๆย่นๆครับพี่น้องเป็นตาหักนี่ยังเนี่ย
<laughs>
โอ้ยตรงข้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกสิเขาสองเดือนครับพี่น้อง
หนังยุ่ยมากเลยค่ะ
แม่ก็กินยาเก่งๆแม่สูงสูงความสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ค่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับแม่ลูกลูกแม่เอา
ค่ะ ค่ะ ลูกตัวที่สองค่ะ
ซื้อลูกแถมแม่ครับตัวนี้ <laughs> ใจลูกดีครับให้ลูกเกินโตครับแม่แบบนี้
จ้ะ ใจลูกดีค่ะ แม่เครื่องอมแต่ลูกบด <laughs>
โอ้แม่เครื่องอมเลยครับแต่ว่าลูกโบดครบเครื่องแล้วก็หนังหนาๆอ่ะแข้งขาใหญ่ๆหนังย่อยๆแม่ลูกคมนี่แบ่งให้พี่น้องเท่าไหร่ครับ
ค่ะ กระดูกดีค่ะ แม่นี่กระดูกใหญ่ ค่ะ ดวงใจแบ่งให้อยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นเก้าพันบาทเนาะโอ้พี่น้องก็ต้องไปรุ่นเลยครับคืองัวทองอันนี้ให้จ่ายลูกให้พี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่หกหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ค่ะ ค่ะ รับประกันข่าวหมดลูกนะคะบ่มีปัญหาค่ะ
รับประกันมาตรฐานสากลเนาะ
ขาโทขาถอนก็บ่มีปัญหาค่ะ
แม่ก็กินหญ้าเก่งๆ
ภายในสิบห้าวันค่ะ
โอ
ถ้าโคมแม่ลูกเฮารับประกันภายในสิบห้ามื้อเลยค่ะ
้
หมดลูกหรือว่าแข้งขอขาทุกถอน
อืมมาตรฐานสากลเลยเนาะ
รับคืนค่ะ
ขาตกขาถอนหน้าด่างห้างดอก
ค่ะ ค่ะ
สี่โค้งสุด
ค่ะ
อ่าหมดลูกสิเนาะระบบหมดลูกคือกันครับพี่น้อง
จ้ะ เพราะว่าโคมแม่ลูกมันจะต้องรับประกันกันประมาณนี้แหละค่ะเวลาครึ่งเดือนเนี่ยค่ะ
อ่ะ อ๋อ
เพราะว่ามันต้องมีหลายอย่างเนาะ
ครับผมแม่ลูกลูกแม่นะครับพี่น้องนี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่งหนังยุ่ยๆครับพี่น้องนี่
ค่ะ
ป้าใจลูกสุดยอดครับ
<laughs>
เอาอีกไปเลี้ยงอีกน้อยนี่เกินทุนครับพี่น้องตัวนี้
สวยค่ะ ใช่ค่ะ
เอาหกหมื่นเก้าเนาะ
ค่ะ หกหมื่นเก้าพัน
ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีร้อยกิโลแรกครับ
ค่ะ
พี่น้องนะแดงๆหนังย่นๆครับตัวนี้ เด็กหน่อยเนาะ <laughs> สอง
เล็กน้อย
ว่าเรื่องเก่าสองเดือนนี่ครับพี่น้องเด็กเดือนกว่า
ค่ะ
โอ้ถือว่ามื้อนี้ราคาพ่อซื้อพ่อต่อทุกตัวเลยเนาะ
จ้า
ประเดิมคลิปแรกเพื่อให้มองมองหาอนาคตพ่อพันธุ์หรือว่าสาวน้อย
ฝากน้องใหม่เด้อค่ะ ฝาก Dcr Farm นำค่ะ
ฝาก Dcr Farm นะครับเด้อพี่น้องเอาผู้ใดมองหาอนาคตพ่อพันธุ์หรือแม่ลูกราคาเบาๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพันธุกรรมดีๆ ซี วาย ศูนย์เก้าหกหรือ เค เอฟ อ่ะมีแบ่งปันให้พี่น้อง อ่าได้เลือกได้ชมครับพี่น้องหรือว่าสิมาชมตัวจริงก็ได้อยู่ที่อ่าบ้านโคกสูงตำบลย่างอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ Dcr Farm
ดี
Dcr Farm นะครับพี่น้องนี่
Dcr
เอาที่ว่ามื้อนี้ราคาพอซื้อพอฟังทุกตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาฝากเบอร์พี่น้องอีกสักรอบนะครับผม
เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ
ครับผม หรือว่าสิมาชมตัวจริงเลยเนาะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
อ่าสำหรับคลิปนี้ ครับผม
ท้าวเงาะผู้หากินหมานน้ำค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม
ครับผม
Dcr Farm น้ำด้วยค่ะ
Dcr Farm รับรองบ่ผิดหวังครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ฝากติดตามเฟเพจ Facebook ค่ะ Dcr Farm น้ำเด้อค่ะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวขึ้นเพจให้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคๆหมานๆครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดี